ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องลักษณะของตัว BIM Server นะคะว่าเขาทำอะไรกันบ้าง อันดับแรกเราจะมีพื้นที่ในการเก็บข้อมูลไว้นะคะ ก็คือ BIM Server ซึ่งเป็นพื้นที่กลาง ในลักษณะของตัวงานเราสามารถทำการสร้างโปรเจกต์ได้มากกว่า 1 โปรเจกต์ ใน 1 โปรเจกต์สามารถแยกย่อยลงไปได้ว่าต้องการที่จะเก็บทั้งหมดกี่ไฟล์ โดยแต่ละไฟล์จะมีข้อมูลในการ setting Backup Backup คือไฟล์งานที่เราจะทำการเซฟเป็นตัวสำรอง Activity คือส่วนงานที่มีการอัปเดตเกิดขึ้นว่าใน 1 โปรเจกต์เราทำอะไรลงไปในแต่ละส่วน ส่วนของ User สามารถทำการสร้างได้โดยการคลิกเข้ามาดู โดยการกำหนดสิทธิ์ต่างๆว่า User ท่านนั้นสามารถเปลี่ยนสีได้ โดยการใช้สีเป็นตัวกำหนดของการทำงาน ระบุตำแหน่งของความสำคัญของตำแหน่งที่เขาได้รับ การสร้างสิทธิ์หรือทำการสร้างรูปแบบของตัวประเภทของงาน ผู้รับผิดชอบงาน ในหมวดของการทำงานสถาปนิก ท่านสามารถทำการกำหนดลงไปได้ว่าสถาปนิกสามารถทำงานในลักษณะหน่วยไหนได้ โดยการทำการ create ขึ้นมาในกรณีที่มีมากกว่า 1 user 1 ประเภท ตัวงานที่ท่านเห็นเป็นงานที่ทำการสร้างไว้ โดยที่ให้ทั้งหมด 3 ท่านเข้ามาจอยอยู่ในงาน โดย 3 ท่านจะแบ่งตามสี สีเขียว สีเหลือง และสีเทา แต่ละท่านสามารถทำการกดสิทธิ์เพื่อทำการจับจองพื้นที่ในการทำงานของแต่ละท่านลงได้ ในการทำงานของตัวโปรแกรม archicad นอกจากจะทำการโดยแบ่งด้วยสีปกติแล้ว สามารถทำการเปลี่ยนสีโดยลักษณะของการเปลี่ยนสีจากโทน สีเหลืองคือ 1 ท่าน สีเขียวคือ 1 ท่าน สีเทาคือ 1 ท่าน สีน้ำเงินที่ท่านเห็นคือยังไม่มีเจ้าของจับจอง การส่งข้อความพิมพ์กันลักษณะของเป็น Message เพื่อที่จะทำการสอบถามเรื่องงาน และตามงานที่ท่านต้องการแก้ไข ท่านจะปรากฏว่ามีข้อความและ Message ตีกลับมา เป็นการยืนยันให้รู้ว่าอีกท่านหนึ่งได้ทำการรับรู้ลงไปแล้ว ในการทำงานมากกว่า 1 ท่าน เราสามารถที่จะพิมพ์ไปได้เรื่อยๆ ตาม User ที่เราต้องการจะแก้ไขงาน ในตัวโปรแกรม archicad นอกจากที่จะทำการเปลี่ยนสีแล้ว เมื่อเราสัมผัสลงไปเราจะสังเกตว่ามีสัญลักษณ์ในการแสดงผลให้ว่าท่านนั้นคือของของใคร เครื่องมืออีกหนึ่งตัวที่เป็นจุดเด่นก็คือ Markup Markup มีไว้ใช้ในกรณีที่วงลักษณะของรูปแบบอาคารที่มีความผิด หรือจุดผิดที่มีจุดสังเกตได้ง่ายๆ โดยการวงลงไปเพื่อที่จะสั่งการและสั่งงานให้อีกท่านหนึ่งทำการแก้ไข เมื่อผู้ที่ได้รับการแก้ไข รับทราบข้อมูลและทำการแก้ไขกลับ เป็นการส่งหาคนคนนั้นโดยการพิมพ์ message ลงไป กลับไปที่เดิม ข้อดีของเขาคืองานในหลาย ๆ ส่วน เราสามารถทำการวงและทำการแก้ไขในเฉพาะส่วนที่เราเห็นเท่านั้น จากที่เห็นใน 3D จะทำการเปลี่ยนสีให้ กลับมาในส่วนของ BIM Server เราจะสังเกตว่าการทำงานของเขาในลักษณะของ Activity จะทำการอัปเดตให้ตามช่วงเวลาที่มีการส่งมีการโหลดข้อมูลเกิดขึ้นตามช่วงเวลา ซึ่งเราสามารถทำการเช็คได้ว่าท่านท่านนั้นทำอะไรไปถึงไหนแล้ว ในส่วนของข้อความ Message จะทำการเก็บข้อมูลเอาไว้ให้หมด เพื่อที่จะดูย้อนหลังข้อความที่ท่านคุยกัน แล้วเรากลับไปเช็คในอีกครั้งหนึ่ง ข้อมูลจะทำการอัปเดตให้ตลอดเวลา เมื่อเราทำการส่ง Send and Receive เกิดขึ้น ตัวงานที่ปรากฏตามสีคือรูปแบบของแต่ละ User ที่ใช้งาน ในส่วนนี้จะเป็นของหนึ่งท่าน โดยการทำงานสามารถเปลี่ยนตามสีและเปลี่ยนตามพื้นที่จริงได้ เราสามารถมองเห็นได้ตามฟลอร์แต่ละชั้นแต่ละชั้นตามส่วนที่เราต้องการที่จะให้เห็น ถ้าต้องการที่จะมองเห็นทีละชั้น เราสามารถทำเป็นการเปลี่ยนโซนเพื่อให้เห็นความชัดเจนของแต่ละประเภทงานที่เขาได้จับจองลงไป เมื่องานเรียบร้อยเสร็จทั้งอาคาร เราจะเห็นส่วนที่ทำการเปลี่ยนแปลง และเห็นสีที่เกิดขึ้นว่าท่านใดทำอะไรลงไปแล้วในแต่ละโปรเจกต์ นี่คือรูปแบบของการทำงานนะคะ ในลักษณะของ BIM Server นะคะ ข้อดีช่วยให้งานเสร็จได้เร็วยิ่งขึ้น หรือแม้กระทั่งงาน interior ท่านก็สามารถที่จะแยกประเภทงานลงไปได้ ไม่ทับกันไม่ปนกัน และจะไม่วุ่นวาย และเพียงแค่ท่านจอยเข้ามาในงานที่เราเก็บเอาไว้เป็นส่วนกลางเท่านั้นค่ะ แล้วพบกันใหม่สำหรับข้อมูลดีๆนะคะสำหรับในตัว ArchiCAD วันนี้สวัสดีค่ะ